OPPO Reno แปด Pro รุ่น Global โผล่บน Geekbench คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Max ตัวท็อปลุ้นเปิดตัวในประเทศไทยด้วยเร็วๆนี้นะครับ Xperia สิบ Mark สี่ เปิดจองในประเทศไทยแล้วในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองวันนี้เนี่ยรับฟรีหูฟัง ดับเบิลยู เอฟ ซี ห้าร้อย ไปเลยหนึ่งเครื่องนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมได้เลย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวไปนะครับถึง สาม รุ่นเลยทีเดียวในประเทศจีนนะครับ เมื่อในส่วนของ OPPO Reno แปด Series ในครั้งนี้นะครับถึงคราวของตัว Reno แปด Pro รุ่น Global นะครับหลังมีรหัสโมเดล ซี พี เอช สองสามห้าเจ็ด เนี่ยโผล่บนฐานข้อมูลที่รองรับ Geekbench ก่อนหน้านี้เนี่ย tipster ท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้พูดถึงเบาะแสเกี่ยวกับ OPPO Reno แปด Pro Plus ไปว่าจะไม่มีการทำตลาดในประเทศอินเดีย ซึ่งก็เหมือนว่าจะเป็นการบอกไกลๆว่าจะไม่มีการวางขายในตลาดทั่วโลกนั่นเอง ดังนั้นนะครับหลายสื่อเนี่ยจึงคาดการณ์ว่า OPPO Reno แปด Pro รุ่น Global นั้นอาจจะเป็นรุ่นของ แปด Pro Plus ในโมเดลประเทศจีนมาขายแบบ Global เลยก็ว่าได้ คือเอาตัวท็อปมาขายเลย จากข้อมูลที่บ่งบอกมานะครับ เราเห็นในเรื่องของ Geekbench และจะเห็นว่า OPPO Reno แปด Pro รุ่น Global นั้นจะใช้ชิปเซ็ต Octa-Core นะครับ Qualcomm ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็น MediaTek อ่ะในระบบของ MediaTek ขออภัยนะ MediaTek นะครับ Quad Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรืออาจจะเป็น แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Max ให้ RAM มา สิบสอง สิบสอง กิก แล้วก็ Android สิบสอง นะครับ หาก OPPO Reno แปด Pro รุ่น Global เนี่ย เป็นเครื่องของ Reno แปด Pro Plus ในประเทศจีนจริง ก็หมายความว่าจะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูง เก้าร้อยห้าสิบ นิตนะครับ ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องกันบ้าง ให้มา สาม ตัว Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ในเลนส์หลักนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล โดยมีการประมวลผลภาพนะครับ ด้วย MariSilicon X เอ็น พี ยู ที่ช่วยให้การถ่ายภาพมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น และอาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วนะครับ แปดสิบ วัตต์ สำหรับวันเปิดตัวเนี่ยในราคานะครับ เชื่อว่า Oppo จะมีการเปิดตัวเป็นทางการแบบ global ในเร็วๆนี้นะ ซึ่งจะเป็นรุ่นของโมเดล Reno แปด Pro ในประเทศจีนนั่นแหละ แต่เปิดตัวเมื่อไหร่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่มีการเปิดจองอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทยล่าสุด Sony ประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดให้ชาวอารยธรรมได้จอง Xperia สิบ Mark สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนาน สิบ เดือนก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ และถ้าใครไปสั่งจองเนี่ยก็จะได้รับของแถมนะครับ เป็นหูฟังไร้สาย ดับเบิลยู เอฟ ซี ห้าร้อย สีดำ สีขาว สีส้มนะครับ มูลค่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เอาไปด้วยนะครับ ใช้คู่กัน สามารถสั่งจองได้ทางเว็บไซต์ Sony Store นะครับ โดยตรงเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ คุณสมบัติของ Sony Xperia สิบ Mark สี่ Sony Xperia สิบ นะครับ Mark สี่ รุ่นนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Sony เขา โดยมีจุดเด่นในเรื่องของความกระทัดรัดจับถือง่าย น้ำหนักก็เบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัม มือถือรุ่นนี้เครื่องเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเบาสุดในวงการแล้วด้วย หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ขนาด หก นิ้ว Full เอช ดี Plus เทคโนโลยีต่างๆที่เอามาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจก Gorilla Glass Victus ป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี ครับ ให้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ โดยตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Android สิบสอง เวอร์ชันล่าสุด นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคแล้วเนี่ยเขายังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกห้าหกแปด ระบบเสียงที่โดดเด่นนะครับ รองรับรูหูฟัง สามจุดห้า มิลด้วย เพราะก็รองรับ High Resolution Audio นะครับ Wireless แอล ดี เอ ซี นะครับ และ สามร้อยหกสิบ องศา Reality Audio Upmix นะครับ ด้านการถ่ายภาพครับ Xperia สิบ Mark สี่ มีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน และ Telephoto แปด ล้านพิกเซล รองรับระบบการสั่น โอ ไอ เอส และ อี ไอ เอส สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย